เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ปกครองของทหารกองเกินมาแจ้งกับสัสดีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนบุตรชายของตนชื่อนายธนกฤษได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะมาเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมอำเภอเมืองลำพูนได้มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้างซึ่งสัสดีอำเภอเมืองลำพูนได้อธิบายให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงข้อกฎหมายที่ต้องปฏิบัติว่าถ้าผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางมาแสดงตนได้ให้ผู้ปกครองนำเอกสารประวัติการป่วยและใบรับรองแพทย์มาแจ้งต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือกทางคณะกรรมการจะออกเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสดสี่สิบสามเป็นคนจำพวกที่สามในปีนี้และในปีถัดไปหากยังไม่หายป่วยซึ่งทางญาติแจ้งว่ายุ่งยากสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจึงได้แนะนำว่าถ้าจะให้ผลการตรวจเลือกจบภายในปีนี้ให้นำบุตรชายมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกโดยขอรับการสนับสนุนรถรับส่งผู้ป่วยของเทศบาลเวียงยองนำผู้ป่วยเข้าตรวจเลือกและให้มาจอดรออยู่บริเวณหน้าสถานที่ตรวจเลือกสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจะอำนวยความสะดวกโดยนำเรียนคณะกรรมการตรวจเลือกมาทำการตรวจเป็นกรณีเร่งด่วนเมื่อคณะกรรมการดำเนินการกำหนดเป็นคนจำพวกต่างๆแล้วจะได้รีบนำผู้ป่วยกลับบ้านผลการตรวจเลือกจะจบสิ้นในวันตรวจเลือกซึ่งทางผู้ปกครองเข้าใจและรับปากยืนยันว่าจะนำตัวผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจเลือกและเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกาผู้ปกครองได้นำผู้ป่วยเข้ารับการตรวจเลือกโดยคณะกรรมการตรวจเลือกได้อำนวยความสะดวกตามที่ได้ประสานกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ผลการตรวจเลือกคณะกรรมการแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นคนจำพวกที่สองได้มอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสดสี่สิบสามให้กับผู้ปกครองรับไป รวมใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นประมาณสิบนาทีซึ่งนับว่านายธนกฤษได้ผ่านการตรวจเลือกตามข้อกฎหมายอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกอีกต่อไปการดำเนินการดังกล่าวถึงแม้ว่าเป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมายแต่ก็สร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองรวมทั้งตัวนายธนกฤษเนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย กองทัพภาคที่สามจึงขอโทษท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้ รวมทั้งได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่า หากท่านมีเหตุอันจำเป็น ซึ่งไม่สะดวกที่จะมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกเช่นกรณีดังกล่าว ขอให้ได้แจ้งคณะกรรมการตรวจเลือกพร้อมภาพถ่ายปัจจุบันของผู้เข้ารับการตรวจเลือก กองทัพภาคที่สามจะได้สั่งการให้คณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้กับท่าน โดยเดินทางไปตรวจร่างกายให้ถึงบ้าน หรือโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตอำเภอ ในวันที่มีการตรวจเลือก และมอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือก หรือสอดสี่สิบสามให้กับท่าน